ถึงคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของหนูน้อยทารกคนนี้ค่ะ ปกติแล้วเขาตั้งแต่เกิดมาเห็นคุณพ่อปุ๊บนะคะจำได้เลยภาพคุณพ่อคือจะมีเคราแบบดกดำเลย แต่พอวันหนึ่งคุณพ่ออ่ะแบบอาจจะสงสารลูกเพราะว่าชอบหน้าไปไซลูกลูกก็จะก็จีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลัวลูกจะแบบระคายเคืองผิว
อืม อืม
ก็เลยโกนหนวดออกหมดเลยพอโกนหนวดปุ๊บ ลูกน้อยงงสิคะเอาพ่อไปไหนอ่ะไปชมค่ะ
อ๋อคลิปนี้เองเหรอ
คือนานมากนะ
Hi, sweetie. You going? Baby. Hi.
เออเออเออ
Claire. Hi. <laughs> Baby. Sweetheart.
เออ
Oh, honey. <laughs> Oh, baby. It's okay. Sweetheart. Sweetheart. I, I know. I know.
อืม
ลูกก็ช็อกสิคะ
อืม
จากเห็นอยู่เอ้ยหน้าอย่างนี้หัวเราะชอบใจพ่อเล่นจ่าเอกกับลูกเออหน้าอย่างนี้แหละหัวเราะชอบใจเอาใหม่เอาใหม่
อ่า อ่า
daddy เอาใหม่
อ่า
พ่อตัดสินใจโกนหนวด
อืม
โกนปุ๊บหน้าเด็กเลย
เออ
ลูกจำไม่ได้เลยพอปุ๊บอ้าวเปิด จ๊ะเอ๋ อ่าดูนะปฏิกิริยาเด็ก
อ่า
ช็อก
ใครอ่ะ
ใครอะแล้วก็นิ่งแล้วค่อยๆก้มก้มเฮ้ยเฮ้ย
อ่า เฮ้ยเราไม่รู้จักคนนี้
เฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้จักอะ ไม่รู้จักเอ้ยก้ม เบะเริ่มเบะเริ่มเบะร้องลั่น
เออ
แล้วนี่ไงใครบอกว่าถึงแม้เด็กเนี่ยยังเรียกชื่อพ่อแม่ไม่ได้แต่จำหน้าได้นะ
อืม เออ
นี่ไง
นะ นะ
เออ
จ้าเลย
เออลองจ้าเลยนะคะเป็นเรื่องน่ารักน่ารักของหนูน้อยนั่นเองค่ะ